สวัสดีค่ะ ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะนะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางนะคะนะในการเสี่ยงโชคนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยหรือหวยรายวันนะคะนะจะไปเข้าหวยอะไรอันนี้หมอการก็ไม่ทราบนะคะ เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทีนี้เราก็มาดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ แค่คู่สองคู่นะคะ เลขมันก็ไม่เยอะนะคะ ความเสี่ยงมันก็น้อยนะคะ นะเราก็อย่าเปิดเยอะนะคะ เปิดเยอะไปแล้วมันสับสนนะคะ เลขมันเยอะหลายคู่ก็ไม่ไหวนะคะ หมอกันจะเปิดแค่สามใบ เข้าก็เข้า ไม่เข้าก็ แล้วไปนะคะ โอเค มาดูกันนะคะ ว่าเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่สี่กรกฎาคมนี้เป็นเลขอะไร เปิดสามใบนะคะ เข้าก็เข้า ไม่เข้าก็แล้วแต่นะคะ นะ เปิดเยอะไปมันก็สับสนนะคะ เลขเยอะแล้ว ไม่รู้จะเอาตัวไหนดีนะคะ เป็นสิบสิบคู่มันก็ไม่ไหว โอเคนะคะ ได้มาเรียบร้อย โอ้ เดอะเวอร์ มีลุ้นนะ หนึ่งนะคะ ไม่ ไม่ใช่เชียนนะคะ หนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่งแปดนะคะทุกคน หนึ่งหนึ่งแปดนะคะ หนึ่งหนึ่งแปดนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงเฮงรวยรวยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ